สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวมาแจ้งพี่น้องอสสอสมครับ เรื่องการแจ้งเอกสารหายออนไลน์นะครับสะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปโรงพักนะครับ เนื่องจากว่าทาง สถานีตำรวจนะครับได้พัฒนาระบบแจ้งเอกสารออนไลน์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้บริการที่รวดเร็ว ฉับไวและก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับรูปแบบเดียวกัน ดังนั้นนะครับการแจ้งเอกสารหายออนไลน์ พี่น้องจะได้รับความสะดวกรวดเร็ว และก็ไม่ต้องไปโรงพักนะครับสำหรับรายละเอียดการแจ้งเอกสารออนไลน์นะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แจ้งความออนไลน์ ดอท คอม ท่านก็จะสามารถที่จะเข้าสู่ระบบการแจ้งเอกสารหายออนไลน์ได้เลยนะครับตามที่หมอชาติได้ แคปหน้าจอมาให้พี่น้องดูนะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องอสสอสมครับ ถ้าท่านมีเอกสารหายและจะแจ้งความท่านก็จะใช้ ท่านก็สามารถที่จะใช้บริการได้เลยนะครับ แจ้งเอกสารหายออนไลน์นะครับไปที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กรอกข้อมูลหรือว่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แจ้งความออนไลน์ ดอท คอม นะครับเท่านี้ท่านก็จะได้รับความสะดวกสบายแจ้งเอกสารหายออนไลน์สะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปโรงพักนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปซึ่งคลิปถัดไปนะครับหมอชาติก็จะมาคุยว่า เอกสารหกชนิดหกประเภทนะครับที่ไม่ต้องแจ้งความนะครับ อยากทราบว่ามีอะไรก็ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ